สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ เก้าสิบสาม News วันนี้เราเจอกันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่บ้านเราได้ทุกวันที่นี่ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ หลังเคารพธงชาตินะคะ วันนี้เราจะไปติดตามในเรื่องของศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานี่แหละค่ะ ลงพื้นที่ไปติดตามการขยายผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารสำหรับน้องๆอายุ สี่ถึงเจ็ด ปีนะคะ โดยเขาจะใช้นวัตกรรมชุดสื่อมัลติมีเดียและก็วัฒนธรรมท้องถิ่นที่เรียกว่าสามารถจะสอดคล้องกับบริบทของคนในพื้นที่ค่ะ คณะศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนำโดยนายสุภวิทย์ธรรมรัตน์รองผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะลงพื้นที่ติดตามการขยายผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสารของโรงเรียนบ้านสะพานหักซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาหลังดำเนินการจัดทำแผนบูรณาการความร่วมมือด้านภาษาเพื่อการสื่อสารผ่านการจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ค่ะโดยในครั้งนี้นักเรียนต่างพร้อมใจกันออกร้านจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นเพื่อจะโชว์ศักยภาพการสื่อสารทั้งการพูดอ่านและเขียนให้คณะได้ดูงานได้รับชมและอุดหนุนสินค้าของนักเรียนด้วยนะคะจากนั้นรองผู้อำนวยการและคณะเองก็เดินทางไปยังโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยาซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะไปติดตามการขยายผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสารโดยมีนายรอสาลีนิมะผู้อำนวยการของโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูให้การต้อนรับแล้วก็มีบรรดานักเรียนนะคะร่วมขับร้องเพลงอนาซีดเพื่อเป็นการต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆค่ะ สำหรับโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยาเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะนักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามการสื่อสารด้านการพูดก็มีทั้งภาษาท้องถิ่นภาษามาลายูนะคะดังนั้นศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสารที่ใช้ห้องสมุดของโรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้จะทำให้นักเรียนเองมีความสามารถนะคะในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้องขณะเดียวกันก็ยังเป็นการส่งเสริมให้ครูผู้สอนเองนำเอานวัตกรรมมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะนอกจากนี้ทางคณะเองยังเป็นการขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ลงพื้นที่ไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อสื่อสารของโรงเรียนบ้านเทพา อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาด้วยค่ะแน่นอนว่ามีคณะครูแล้วก็นักเรียนในโอกาสนี้มีนักเรียนร่วมโชว์การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อให้ทางคณะเองติดตามการดำเนินงานและก็เห็นว่านักเรียนที่ผ่านการเรียนรู้จากศูนย์ดังกล่าวสามารถจะนำสื่อนวัตกรรมชุดสื่อมัลติมีเดียและก็วรรณกรรมท้องถิ่นมาใช้เป็นทักษะเพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้องอีกทั้งศูนย์ดังกล่าวเองยังทำให้ครูสามารถนำกระบวนการรวมทั้งเทคนิคนะคะไปใช้ในการจัดกิจกรรมศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารในการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สำหรับศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กและเยาวชนใช้ภาษาไทยและภาษาอื่นๆที่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงเจ็ด ปีค่ะเพื่อให้สามารถสื่อสารได้ในชีวิตประจำวันและก็เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเองมีความรู้และความเข้าใจในภาษาถิ่นและภาษามาลายูอีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้หน่วยงานทางการศึกษาพัฒนาความสามารถด้านภาษาไทยของเด็กรวมทั้งประชาชนในชุมชนก็จะมีทักษะเพื่อการสื่อสารที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่จนสามารถอ่านออกเขียนได้สื่อสารได้จนเกิดความเข้าใจต่อภาครัฐไม่ถูกผู้ที่เห็นต่างชักจูงไปสู่ความขัดแย้งและก็นำไปสู่ความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญและการสื่อสารคุณผู้ชมก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆสื่อสารดีสื่อสารถูกต้องเข้าใจตรงกันลดความขัดแย้งได้อย่างแน่นอนค่ะ มาที่สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอกันบ้างค่ะเปิดการแสดงโขนสงขลานครินทร์ครั้งที่ สิบสาม แล้วนะคะเรียกว่าเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาเองซึ่งเป็นเยาวชนของชาติมีส่วนร่วมในการสืบทอดและก็เผยแพร่ศิลปะชั้นสูงอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยค่ะ เรียกว่างานนี้ใครที่เป็น คนที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงโขนห้ามพลาดนะคะเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอเปิดการแสดงโขนสงขลานครินทร์ครั้งที่ สิบสาม นะคะเป็นรอบการกุศลค่ะเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาซึ่งก็เป็นเยาวชนของชาติได้มีส่วนร่วมในการสืบทอดและก็เผยแพร่ศิลปะชั้นสูงอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยอีกทั้งยังเป็นการสร้างพื้นที่ทางวัฒนธรรมและก็สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนในท้องถิ่นพร้อมกันนี้ในรอบการกุศลก็ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนได้โอกาสในพื้นที่จังหวัดสงขลาเองและก็จังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาสรับชมรับฟังสัมผัสเครื่องแต่งกายและก็ใกล้ชิดนักแสดง ที่เรียกว่าเป็นการแสดงโขนในครั้งนี้ได้ด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรปวีพุ่มเกิดค่ะผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอท่านเปิดเผยบอกว่าจังหวัดสงขลากำลังผลักดันค่ะให้สงขลาเป็นเมืองแห่งมรดกโลกของยูเนสโกซึ่งโขนและโนราซึ่งก็เป็นมรดกของทางภาคใต้ก็ได้รับการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการจากยูเนสโกมาต่อยอดเป็นสื่อวัฒนธรรมในการยึดโยงเชื่อมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้แนวคิดโขนเชื่อมไทยความหลากหลายทางวัฒนธรรมพื้นถิ่นบนแผ่นดินเดียวกันค่ะโดยปีนี้โขนสงขลานครินทร์ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เลือกเป็นตอนเรื่องรามเกียรติ์ชุดอุบาย รามรอนราม ที่รวมเรื่องราววรรณคดีรามเกียรติ์ไว้สององค์ประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งอุบายรามและองค์ที่สองรอนรามค่ะซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีความเข้มข้นน่าสนใจต้องการให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ได้มาซึมซับถึงวัฒนธรรมไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของภาคใต้นะคะการแสดงโขนในครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนาฏศิลป์โขนสังกัดสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจำนวนถึงแปดท่านแล้วก็มีการนำศิลปินพื้นบ้านอย่างโนรามาประยุกต์ร่วมกับการแสดงโขนมาร่วมแสดงกับนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และกลุ่มเยาวชนโขนสงขลานครินทร์อีกด้วยค่ะ ใครที่ได้ไปชมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจมากๆกับการแสดงโขนในครั้งนี้นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของการ มีโจรไปงัดแงะบ้านนักธุรกิจเรียกว่ากวาดทองไปถึง สามสิบหก บาทสักครู่กลับมาติดตามประเด็นนี้พร้อมๆกันค่ะ
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาแล้วเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้มแพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
เฮ้ย คุณวิ่งยังไง คุณจะวิ่งช้าๆ แล้วเร็วขึ้น เร็วอีก โอ้โห ว้าว คุณจะวิ่งกับคนรู้ใจ หรือคุณจะวิ่งคนเดียว วิ่งที่เดิม วิ่งในที่ใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะวิ่งยังไง เราอยากให้คุณมาวิ่งเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น วิ่งเพื่อวันใหม่ มาวิ่งสู่ชีวิตใหม่ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ในฐานะผู้มีประสบการณ์แหกโค้งและไม่รอดนะคะ หนูขอย้อนไปเข้าโค้งใหม่แบบถูกวิธีให้ดูนะคะ เริ่มกันเลย สังเกตป้ายบอกความเร็ว และควรลดความเร็วก่อนเข้าโค้งนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนหนู
ลดเร็วลดเสี่ยง
Lost myself in fantasy. I believe it's reality. You surprise me, you and me. Another dream after dream. Is it a dream? A major dream?
It's major moment.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for the lights went out 'cause you kept
ถึงคุณจะถูกชนแค่ครั้งเดียว แต่สมองเปรียบเหมือนถูกกระแทกทุกทิศทุกทางในกะโหลก ทำให้สมองเกิดความเสียหายมากกว่าที่คุณคิด กันน็อกก่อนขี่ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.
ช่วงนี้ไปดูกรณีที่โจรไปงัดแงะบ้านนักธุรกิจของหาดใหญ่ได้ทองไปถึง สามสิบหก บาทด้วยกันคุณผู้ชม ล่าสุดตำรวจก็ไปตามสืบจากเงาจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ จนสามารถจับกุมโจรที่ไปงัดแงะบ้านนักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในหาดใหญ่ได้นะคะ กวาดทองไปถึง สามสิบหก บาทด้วยกันค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลารวมทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันทั้งชุดปฏิบัติการ สาม ชุด ชุดปฏิบัติการในการสืบสำคัญ แล้วก็ชุดปฏิบัติการรวมของข่าว รวมทั้งตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ค่ะนำโดยพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาแล้วก็ร้อยตำรวจเอกเสน่ห์โพสีรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาค่ะไปแกะรอยติดตามจับกลุ่มโจรงัดแงะบ้านนักธุรกิจเจ้าของกิจการอาหารชื่อดังในหาดใหญ่ที่อยู่ใน บ้านในซอย ห้า ควรสันติเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะเมื่อคืนวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาได้ทองไปถึง สามสิบหก บาทด้วยกันมีทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทแล้วก็ยังได้แหวนเพชรแหวนพลอยแหวนทองไปราวๆ สิบเอ็ด วงมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะรวมทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปรวมกว่า สองล้านสี่แสนบาทจนกระทั่งรู้ตัวว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรเชษฐ์ภูมิหรือว่าจ้องอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เข้าไปจับกุมได้ที่บ้านเช่าภายในซอยหนึ่งถนนสุวรรณวัฒนาย่านชุมชนท่าเคียนเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่ไปสืบสวนอย่างต่อเนื่อง หก วัน โดยเริ่มต้นจากเงาภาพผู้ต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิดภายในซอยบ้านเกิดเหตุค่ะซึ่งก็เห็นแค่เงารถกับเงาคนที่วิ่งผ่านไปเท่านั้นก็เลยต้องมีการไล่ปฏิปต่อภาพเส้นทางของคนร้ายมาเรื่อยๆจนมาได้ภาพคนร้ายขณะขับจักรยานยนต์เข้าไปในซอยหนึ่งถนนสุวรรณวัฒนาที่เป็นปลายทางสุดท้ายของคนร้ายค่ะก่อนจะเข้าจับกุมนั้นตำรวจก็แฝงตัวเป็นไรเดอร์ส่งอาหารขับรถวนเวียนดูความเคลื่อนไหวของคนร้ายและพบว่าอยู่ภายในบ้านจึงเข้าจับกุมทีแรกยังให้การปฏิเสธแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่เค้นสอบก็ไปไม่ถูกจ้องยอมรับสารภาพในที่สุดนะคะโดยจากการตรวจค้นภายในบ้านพบทองที่เหลือจากการขายอีกบางส่วนค่ะเป็นสร้อยข้อมือสี่เส้นแล้วก็สร้อยคอหนึ่งเส้นน้ำหนักประมาณยี่สิบบาทรวมทั้งแหวนเพชรแหวนทองและแหวนพลอยอีกสิบเอ็ดวงส่วนที่เหลือให้การว่าพาไปตระเวนขายที่ร้านทองในพื้นที่จังหวัดพัทลุงประมาณสิบสี่บาทค่ะได้เงินมา ห้าแสน กว่าบาทแล้วก็ยึดจักรยานยนต์ Honda Scoopy สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ขับไปก่อเหตุอีกหนึ่งคันแล้วก็หนึ่งในหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่นายสุรเชษฐ์พาทองไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงนั่นเองนะคะ จากการสอบสวนนายสุรเชษฐ์หรือว่าจ้องให้การบอกว่าเมื่อช่วงสามทุ่มของคืนวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเข้าไปงัดแงะบ้านหลังเกิดเหตุภายในซอยห้าครัวสันติซึ่งก็อยู่ห่างจากบ้านพัดตรงประมาณหนึ่งกิโลเมตรใช้ไขควงเพียงอันเดียวงัดประตูบ้านเข้าไปแล้วก็เพียงแค่เปิดตู้เสื้อผ้าตู้แรกก็พบกล่องใส่ทองเก็บไว้จำนวนมากแล้วก็เลยกวาดมาจนเกลี้ยงค่ะและ รีบออกจากบ้านโดยไม่ได้รื้อค้นทรัพย์สินอะไรต่อนะคะโดยที่เป้าหมายลงมืองัดแงะบ้านหลังนี้เพราะว่าน่าจะมีทรัพย์สินเก็บไว้ภายในบ้านเพราะดูแล้วเป็นบ้านที่มีฐานะมีรถหลายคันปกติจะขับผ่านบ้านหลังนี้เป็นประจำและกลางคืนโดยเฉพาะตอนค่ำเจ้าของบ้านไม่อยู่เพราะว่าจะต้องออกไปดูแลร้านอาหารนะคะส่วนมูลเหตุจูงใจก็อ้างว่าเพราะต้องการเงินหาเงินมาใช้หนี้เนื่องจากมีหนี้สินล้นพ้นตัวและต้องเลี้ยงดูลูกอีกสี่คนมีอายุหกขวบสี่ขวบสามขวบแล้วก็หนึ่งขวบค่ะซึ่งลำพังภรรยาที่ช่วยทำงานเงินไม่พอใช้โดยเงินที่ได้มาจากการขายทองกว่า ห้าแสน บาทบางส่วนเอาไปใช้หนี้รวมทั้งใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็บางส่วนนำไปเล่นการพนันและก็อ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเพราะว่าหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินจึงตัดสินใจกลายเป็นโจรนะคะ เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีแล้วก็ถือเป็นการปิดคดีโจรงัดแงะที่ได้ทรัพย์สินเป็นทองจำนวนมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะคุณผู้ชมเพราะว่าทำอะไรไว้ก็ต้องเอ่อยอมรับตามสภาพแบบนั้นล่ะค่ะอีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมตำรวจสภ.หาดใหญ่ไปรวมกำลังล้อมจับแก๊งรถซิ่งกลางสี่แยกตอนตีสองค่ะได้รถมอเตอร์ไซค์มาสามสิบห้าคันแล้วก็คนขับซึ่งเป็นเยาวชนทั้งชายและหญิงจำนวนสี่สิบคนด้วยกันค่ะ ไปดูภาพเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะเมื่อตอนประมาณตีสองของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบปรามสภ.หาดใหญ่ค่ะนำโดยพันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่พันตำรวจโทอดินันท์วงหมัดทองรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.หาดใหญ่แล้วก็พันตำรวจโททัชนนท์แก้วจันทร์สารวัตรปราบปรามสภ.หาดใหญ่นะคะรวมกำลังตำรวจสภ.หาดใหญ่เข้าแผนปฏิบัติการกวาดล้างจับกุมกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมรวมตัวกันแข่งรถในทางที่มักจะรวมตัวกันช่วงคืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงวันอาทิตย์เป็นประจำก็แน่นอนว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะโดยกระจายกำลังกันปิดล้อมบริเวณสี่แยกสนามบินนอกเส้นท่าท้อนสนามบินนอกในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งก็มีกลุ่มวัยรุ่นเขารวมตัวกันจำนวนมากนะคะเจ้าหน้าที่ก็สามารถล็อกรถจักรยานยนต์ได้สามสิบห้าคันขณะที่กำลังรวมตัวกันอยู่ริมถนนพร้อมกับผู้ขับขี่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายและหญิงสี่สิบคนค่ะโดยส่วนใหญ่ขับหลบหนีไม่ทันเพราะว่าถูกตำรวจเข้าล้อมจับแบบสายฟ้าแลบแล้วก็ปิดทางหนีทุกทางด้วยจากนั้นกลุ่มเยาวชนทั้งสี่สิบคนก็ไปยังสภ.หาดใหญ่ค่ะโดยขับตามกันไปเป็นขบวนมีรถตำรวจทั้งรถกระบะจักรยานยนต์ขับปิดหัวปิดท้ายนำไปจนถึงสภ.หาดใหญ่เพื่อทำประวัติและอบรมรวมถึงแจ้งผู้ปกครองมารับทราบเพื่อหามาตรการป้องกันต่อไปนะคะรวมทั้งนำหลักฐานเอกสารจักรยานยนต์มาแสดงหากรถคันไหนผิดก็ดำเนินการเปรียบเทียบปรับไปพร้อมกับเอ่อเรียกว่า วางทันบนเยาวชนและผู้ปกครองห้ามมารวมตัวแข่งรถในทางสร้างความวุ่นวายอีกก่อนปล่อยตัวกลับไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำทันบนไว้ก่อนทั้งเยาวชนเองและผู้ปกครองด้วยว่าถ้าหากว่ามีการกระทำแบบนี้อีกนี่ครั้งต่อไปคงจะต้องดำเนินคดีไม่ใช่ทันบนแบบนี้แล้วล่ะค่ะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามการเปิดการแข่งขันกีฬาค่ะเป็นกีฬารถวิบากรองรับสงขลาสปอร์ตซิตี้ครู่เดียวค่ะ
The treasure of discovery in Southeast Asia.
누구나 손쉽게 닿을 수 없는 보석과 같은 곳. 하지만 멀고 험난한 길인 만큼 노력 없이 갈 수 없다. 아, 진짜 엄청난데?
川を越え、山を越え、海を越え、その先にある感動をぜひ皆様の目で確かめていただきたい。この場所がどれほど美しいか。
ไม่ไม่กลับไม่กลับไม่กลับส่งให้เต็มที่
เวลาที่คุณมาเที่ยว ก็อยากเห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ใช่หรอครับ บรรยากาศที่สงบสงบ
YouTube ชนมชนโยผู้เนโย
ตรงนี้ใช่ที่ดื่มไหมเนี่ย
เก็บมาเก็บเก็บ
เลิกดื่มในที่สาธารณะเถอะครับ
เอาก็เก็บไว้
เก็บของลุกลุกลุกเร็วเร็ว เร็วดิ
Amazing Thailand.
ว้าว อยู่บนโต๊ะ
เลิกดื่มคืนพื้นที่สาธารณะให้กับทุกคนนะครับ เมื่อคุณดื่ม
เอ้ยไปก่อนเว้ย
แล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองกะระยะผิดพลาด
เฮ้ยคนกลางถนนจะชนแล้ว
อีกไกลวะ หรือไม่แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลงเอายังไงนะท้ายรถอะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
คือ ยังจะดื่มอีกเหรอ และแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองทำให้ซ่าขึ้น
เช้าอ่ะขับรถอะไรวะเนี่ย มันขับเรียบร้อยไปปะวะ เออ วัดปะล่ะ วัดเด้ วัดเลย วัดก็วัดดิ
เหล้าทำให้สมองทำงานผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าดื่มเหล้าเมาถึงสมองดื่มไม่ขับจากสสส
ช่วงนี้ไปดูเปิดการแข่งขันกีฬาวิบากคุณผู้ชมทางอบจ.สงขลาเองเปิดการแข่งขันกีฬารถวิบากนะคะเป็นการรองรับสงขลาสปอร์ตซิตี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวพร้อมกับมีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะที่สนามชั่วคราวควนนาม่วงอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะนายอับดุลลอหมานกายเยมค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬารถวิบากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นการจัดกิจกรรมการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์วิบากค่ะพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการผู้ตัดสินและนักกีฬาร่วมด้วยนะคะโดยมีนางธนพรเมืองทรัพย์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำนักขามกล่าวรายงานและก็ให้การต้อนรับค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์วิบากดังกล่าวแบ่งออกเป็น สิบสี่ รุ่นการแข่งขันค่ะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้มีการออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาสร้างเสริมทักษะทางการกีฬารู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีแล้วก็สร้างความสามัคคีให้เกิดแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปนะคะอีกทั้งเป็นกิจกรรมที่จะรองรับในการส่งเสริมเมืองกีฬาของจังหวัดสงขลาหรือว่าสงขลาสปอร์ตซิตี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวและนันทนาการรวมถึงส่งเสริมเศรษฐกิจของท้องถิ่นไปด้วยเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่แน่นอนว่าหลายคนนี่บอกว่าชอบมากกีฬาแบบนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากต้องใช้ทักษะแน่นอนว่าต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายทั้งแขนนี่ถือว่ามีความสำคัญรวมถึงการทรงตัวด้วยนะคะมาปิดท้ายข่าววันนี้ที่ภารกิจของอธิบดีสุพิษค่ะพิทักษ์ธรรมเป็นประธานไปเปิดงานกีฬาประจำปีของเทศบาลตำบลประดังค่ะชื่นชมความยิ่งใหญ่แล้วก็การมีส่วนร่วมของชาวบ้านแล้วก็หวังเห็นว่าเมืองชายแดนใต้นี่จะมีกีฬาร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับพี่น้องในชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนค่ะที่สำนักงานเทศบาลตำบลปะดังตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรค่ะเป็นประธานเปิดงานการแข่งขันกีฬาประจำปีของเทศบาลตำบลปะดังโดยมีนายก้อริกหากมุสานายกเทศมนตรีตำบลปะดังพร้อมคณะผู้บริหารในส่วนของราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านเลยเข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะคะโดยงานนี้เป็นงานใหญ่ค่ะมีการเดินขบวนพาเหรดนำโดยนายสุรเชษฐ์บินเดนรองนายกเทศมนตรีวงโยธวาทิตโรงเรียนสะเดาขันชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์พร้อมตัวแทน สิบเอ็ด หมู่บ้านร่วมการจัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่ทั้งชุดแฟนซีค่ะโชว์ของดีประจำหมู่บ้านชุดนักกีฬามีเดินทางมาจากโรงเรียนบ้านไร่ด้วยแล้วก็มาอย่างสนามหน้าเทศบาลระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรพร้อมจัดชุดการแสดงโชว์ต่อหน้าประธานแบบจัดเต็มเรียกว่ามีการเตรียมพร้อมมาอย่างดีนั่นเองค่ะ ทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลปะดังก็บอกว่าโครงการกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลตำบลปะดังจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนนะคะโดยกีฬาสากลจัดการแข่งขันณสนามโรงเรียนบ้านไร่แล้วก็หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดงานก็จะมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านซึ่งจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมกีฬาต้านภัยยาเสพติดสร้างความรักความสามัคคีในชุมชนรวมถึงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้นำท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนในการจัดทีมกีฬาและก็ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่นะคะ ทางด้านอธิบดีกรมฝนหลวงและก็การบินเกษตรกล่าวว่าชื่นชมคณะผู้บริหารและก็พี่น้องประชาชนชาวปะดังมากๆที่ร่วมการจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่โดยกล่าวว่าวันนี้มาตั้งแต่เช้าก็เห็นบรรยากาศที่สวยงามของเทศบาลตำบลปะดังในฐานะผู้ร่วมผลักดันโครงการสงขลาเมืองกีฬาก็ขอขอบคุณค่ะเทศบาลตำบลปะดังที่จัดงานขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่มีขบวนพาเหรดที่อลังการมากๆนั่งดูได้ไม่มีเบื่อค่ะแล้วก็ได้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชนทำให้มองเห็นโอกาสว่าปะดังเบซาเป็นพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียสามารถนำกีฬามาเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของพื้นที่ได้อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะว่าบรรยากาศการเดินขบวนพาเหรดนี่จัดเต็มจริงๆมีความสวยงามมีดรัมเมเยอร์มีวงโยธวาทิตมีขบวนพาเหรดที่มีความสวยงามเพราะว่าคนในชุมชนนี่ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะคะทำให้บรรยากาศนี่ดูสนุกสนานแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเรียกว่าทุกพื้นที่ก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เวลาของ เก้าสิบสาม News หมดแล้วค่ะกลับมาติดตามได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ